เรามาเจอกัน หลายๆเพลงติดกันเลยกัน เดือนหน้านะฮะ เดี๋ยวเดือนหน้าเราเจอกันสักสองเพลงแล้วกัน ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะ หรือว่าไม่ได้เลื่อนอะไรนะครับ เพราะช่วงนี้ที่มันแบบ มันปล่อยเพลงไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดด้วยไง มันก็เลยแบบไม่ได้ปล่อยเพลง ไม่ได้แบบทำหาเลยอย่างนี้ดีกว่า อยู่แต่บ้านเล่นเกม ว่าเราก็จะไปเล่นเกมแล้วเนี่ย ได้ครับผม ทุกคนขอบคุณมากฮะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าหลังจากนี้ไปมันจะแบ่งเป็นสอง สองช่องนะ มันจะแบ่งเป็นสองช่องก็คือเดี๋ยวผมจะเริ่มกลับมาปล่อยช่องตัวเองด้วย แล้วก็ยังปล่อยในช่องยับอยู่ด้วยนะครับ มันจะเป็นสองช่องนี้นะฮะ ก็ฝากทุกคนด้วยละกัน ตีป้อมหมอ หืม ขึ้น พูดละขึ้น ผมตั้งแต่กลับมาเล่น อาร์ วี นี่ผมชนะไปแค่สองตาเองมั้ง แม่ง มีอะไรจะถามอีกไหมฮะ ผมจะไปละโห ปีที่แล้วดิได้แชมป์เดอะแรปเปอร์ซีซั่นสองดีใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นานมากแล้ว มันก็ไม่นานนะ ก็แป๊บแป๊บหนึ่งก็แบบปีกว่าแล้วเนี่ย โคตรเร็วเลย <laughs> ให้กิจงานมาแบกมัวก็เพลงใหม่ปล่อยเดือนหน้าครับผม มีให้ฟังแน่นอน อ่า ชื่อ My Mind ครับ ของ อ่า Nobody Know Nobody Know Me Like No เออ ชื่อเพลงนี้ของ My Mind ครับ M Y M I N D Z อ่า คนนี้ คนนี้สวัสดีครับ ทำไมกูไลฟ์ที่อะไรกูง่วงทุกทีเลยวะ สวัสดีครับ มีใครถามอะไรผมมาปะ มีคนเรียกพี่แล้วก็เงียบไปครับ อันนี้แหละ อะไรคือดงมะคดผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอะไรคือดงมะคด ทำไม่ได้วะ ขอเพลงเพลงอะไรครับ มาดีกว่าเรามา ไอจีมันยังคอไลฟ์ได้ปะ คอไลฟ์กัน คอไลฟ์กันสัก ห้าคนดีกว่า คนเจ็บช้ำ อุ้ยอุ้ยเชี่ย โย่
พี่แชมป์
เนี่ยครับ เนี่ยฮะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เนี่ยครับผมทำอะไรอยู่ฮะ
นั่งฟังเพลงอยู่ค่ะพี่
ฟังเพลงใครครับฟังเพลงใครในสถานการณ์นี้ต้องตอบว่า
เลยฟังเพลงพี่แชมป์ค่ะไทยทัวร์เลย
เออมันต้องอย่างนี้ <laughs> โอ้โห เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยพี่เขินจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างครับช่วงโควิด
ช่วงโควิดอ้วนขึ้นค่ะอ้วน
เพราะว่า ไม่ได้ไปไหนใช่ไหม
เพราะว่ากินกินนอนนอน
อ๋อกินกินนอนนอน
โอ้ยพี่เขินมากเลยอ่ะ
โอเค <laughs> เอาครับ
พี่หนูเคยคอกับพี่แล้วครั้งหนึ่งแต่หนูยังเขินอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
จริง
เช็ด
ทุกวันนี้หนูยังเขินอยู่เลยแล้วเนี่ยหนูได้ใหม่อีกรอบหนูเขินอีกแล้ว
อุ๊ย <laughs> โอเคขอบคุณมาก
โอ้ยพี่พี่หนูขอแคปแคปรูปนึง
มามา
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
ครับ อืม เชื่อผู้ชายอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ย ง่วงวะ อืม ต้องเอาผู้ชายครับ
สภาพหนูแบบ แย่มากเลยอะตอนเนี้ยไม่ได้อาบยังไม่ได้อาบน้ำสวัสดีค่ะ
อืม ไม่เป็นไรครับผมชิวๆเราชิวๆกันครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
สุดยอดค่ะรอฟังเพลงใหม่พี่อยู่นะคะ
ยอดเลยไหมครับผม เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ ฝันดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอแคปรูปหนึ่งได้ไหมคะ
ครับผม มาฮะ
ขอดูค่ะ
อ่ามา
สุดยอด ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ เริ่มเร็วไปเร็วนะฮะ อืม เฮ้ย ทำไมผู้ชายไม่รับกูสักคนเลยวะ อย่าไปฝันเด็กรักที่เป็นไปไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผมทำอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้กำลังติวหนังสืออยู่ค่ะ จะสอบสิ้นเดือนนี้
โอ้ยพี่กวนดิ แบบนี้พี่ก็กวนดิ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
อ่านหนังสือเป็นไงครับ
อุ้ยหนูเป็นแฟนคลับจากลาวนะคะ
โอ้ยสบายดีครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยเขินอะ
ครับผมเอาไปอ่านหนังสือไปอ่านหนังสือมาพี่ไม่กวนละ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าอ่านไม่รู้เรื่องก็ต้ม
ได้ค่ะ <laughs> จะเอาฟาดหัวด้วยเลยค่ะ มันจะได้เจ็บและก็จำ
โอเคครับ เอ้ยขอบคุณครับไว้คุยกันใหม่ครับ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับครับผม อย่าไปฝืน รักที่เป็นไปไม่ได้ ไม่พยายามเท่าไร
ครับพี่
ครับ
ครับ
โอ้ยแค่นานๆทีมีผู้ชาย เป็นไงบ้างครับ
เออ
ทำอะไรอยู่ครับผมเนี่ย
สบายดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
พี่สบายดีไหมครับ
เรื่อยๆเลยครับ
เล่นกีตาร์ครับ
เล่นกีตาร์เหรอ
ใช่
เล่นเล่นให้ฟังสักหนึ่งเล่นให้ฟังสักหนึ่งเพลงดิ
พี่เล่นปะ โอ้ยพี่คนมันเยอะ
เอ้ยโอ้โหอะไรวะ
จริงอ่ะ พันพันคนแล้วนะพี่ พี่เอาจริงอ่ะ
เอาดิเอาดิ เฮ้ยเอาดิ เอ้ยเอาดิ
ไม่พี่พี่ร้องนะ
เฮ้ยไม่ร้องกูร้องไม่ได้
เอา
เอ็งร้องดิเอ็งร้องดิเอ็งร้องดิ
อะไรของพี่นี้ โอ้ ร้อง <laughs> ผมเขินพี่
อ่ะอ่ะพี่ไม่แกล้งแล้วพี่ไม่แกล้งแล้วอ่ะอ่ะ โอเคไปคุยกันใหม่ฮะ
ครับผมสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ ทำไมผมขี้แกล้งอยู่วะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อะไรคะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
หนูกินเหล้าอยู่ค่ะ
เซนเซอร์ครับตูดตูด
อ๋อตึ๊ดตึ๊ด
อะไรนะ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่หนูคนสวัสดีค่ะ
ครับ ด้วยอ่ะ มีกีตาร์ด้วยอ่ะ
มาเร็ว เล่นกีตาร์ด้วย เล่นให้เพลงให้ฟังเพลงเดียวไหม
โอ้โห เอาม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 า
ก็มาเร็วจัดมาหนึ่งซิงเกิล
จัดมาฮะ ดีดดังๆด้วยนะไม่ได้ยิน
อยากพี่อยากฟังเพลงอะไรเดี๋ยวหนูร้องให้ฟังเลย
เอาเอาเพลงอะไรก็ได้เอาเอาเพลงอะไรก็ได้
อันอ่าเอาวันเกตติ้งก็ได้เพลงประจำของพวกหนู
เอามา
เอามา
เปิดเสียง อ่า
อ่ะอ่ะวันเกยตื้นเร็ว วันเกยตื้นวันเกยตื้น เป็นยังไงบ้างพี่
เร็วเร็ว
สบายดีหรือเปล่าพี่
เร็วทำไมปรับสายอยู่เหรอ
แชมป์ หาคอร์ดอยู่
จะร้องไม่ร้องเนี่ยไม่ร้องไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนสิอย่ารีบ
เอาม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 า
เขินอะ
ลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำ
อืม
สวงตากว่าที่เคย
กว่าที่เคย
ไม่พยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
อืม
จงจำไว้ ว่ารักใคร
ว่ารักใคร
และทำให้ใจต้องเจ็บ
เ
จำไว้
อืม
ไม่ต้องเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง ว่ารักก็คือรัก
อุ้ย
ก็คือหลง เธอถามชาวประมง
ถามชาวประมง
ก็คง
ก็ คง
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย
ที่เคย
คืนน้ำตา
เตือนน้ำตาย
ตายแต่ลงไปใต้ทะเล
ใต้ทะเล ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับยอดมากยอดมาก
บ๊ายบาย
จ้าไปคุยกันใหม่ครับ
เดี๋ยวหนูขอรูปหนึ่งขอขอขอรูปหนึ่งหล่อๆ
มามามา นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณครับ